โอ้โห คุยปลาเฮ้ย มันจะมันจะอันนี้ไหม ปลาสวายปลาสวาย อืม โอ้ สุดยอดสุดยอด
สวัสดี Fc ทุกท่านนะครับผมพบกับผมมิกจากช่อง khunmickchannel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาสำรวจบริเวณที่มีน้ำท่วมนะครับผมว่าบริเวณแถวนี้จะมีปลานะครับหรือไม่มี เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับซึ่งจุดตรงนี้จะเป็น น้ำจากลำห้วยนะครับที่พัดผ่านมารวมกันตรงนี้ทำให้เกิดกระแสน้ำขึ้นนะครับผมทำให้ถนน ในบริเวณ ในตัวเมืองท่วมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปสำรวจกันครับ บรรยากาศในรอบหลายๆปีนะครับผมที่เราห่างหายกันไปนานนั่นก็คือน้ำท่วมถนนครั้งใหญ่นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะให้ Fc ทุกท่านนะครับดูนี่ครับน้ำเต็มไปหมดเลยมองไปทางไหนก็มีแต่น้ำครับน้ำสุดลูกหูลูกตาถนนนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเดินสำรวจนะครับผมว่ามันจะมีปลาขึ้นหรือเปล่าครับผมหลังจากที่ชาวบ้านหลายๆคนนะครับพากันมาหาปลาในบริเวณตรงนี้ในช่วงกลางคืนและได้ปลาไปเป็นจำนวนมากครับเนื่องจาก แถวแถวนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานั่นเองครับชาวบ้านได้ปลาไปขายในตลาดและก็ทำให้เกิดมีรายได้เข้ามาเลี้ยงดูครอบครัวผมจะพาไปเดินสำรวจกันเลยครับ
โอ้โห คุยปลาเฮ้ย มันจะมันจะอันนี้ไหม มันจะตอดไหมอ่ะ โอ้ โอ้ปลาน้ำท่วมน้ำท่วมปลามาเลย ไหนไหนไหนยกยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยลูกพี่ยกโชว์หน่อย อันนี้มันคือมันมันยังไม่โตเต็มที่ใช่ไหมแบบเนี้ย อ๋อยังเหมือนเพิ่งเลี้ยงใช่ไหม อันนี้คาดว่ามันน่าจะหลุดมาหรือว่าจากมาจากธรรมชาติพี่ สุดยอด โอ้
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในช่อง khunmickchannel ด้วยครับในช่วงนี้ khunmickchannel นะครับผมทางช่อง YouTube จะมีการ ลงคลิปการหาปลาจับปลาในช่วงน้ำท่วมเรื่อยๆครับผมขอบคุณที่รับชมครับ